พูดง่ายเราจะขอให้ระงับชั่วคราว
พี่ต้องศาลปกครองเลยนะ
ศาลปกครองยื่นอยู่
เออ
อันนี้ไหนเนี่ยมันทำตลอดหามรุ่งหามค่ำเลยตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ย แล้วพี่ไปยื่นท่านเสรีมาแล้ว แต่มันตอนนี้มันไม่ทันสภาก็ต้องเดี๋ยวเอา เรียกมาอีกที
แต่ผมว่าก็ต้องยื่นที่ศาลปกครองมั่ง
ใช่ใช่ศาลปกครองนะ เนี่ยไม่มีระบายน้ำนะมันถมแบบล้อมกรอบเลย
อ๋อนี่นี่โรงเรียนเหรอเนี่ย
เออเนี่ยเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอยู่
ไอ้ตรงนี้เหรอที่บอกไปติดกับคลองเนี่ย
เนี่ยไงเนี่ยคลองเนี่ยจริงแล้วเป็นคลองเชื่อมกันชิ้นเนื้อเดียวกัน
ที่ถามไปดู ไปดูตรงนี้ก่อน
แล้วก็สร้างสะพานจ่อไปในคลองสาธารณะไง
ไปดู
เนี่ยท่านผู้ว่า
ครับวันนี้ ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
ได้กรุณาลงพื้นที่
ได้กรุณามา
ลงพื้นที่ตรวจที่จริง
ลงพื้นที่ ดูปัญหา เรื่องการถม แก้มลิงหรือถมทะเลสาบ หรือถมที่เก็บกักน้ำของก
แต่ก่อนเข้าได้เดี๋ยวกั้นหมดเลย
อ๋อ
ทม
เนี่ยมันจริงแล้วมันเป็นคลอง
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ของกทม
ที่
มันเป็นของเอกชนพี่เดี๋ยวเข้า
ถูกถูกถูก
<laughs>
ใจผิดเออต้องดูให้ชัดๆก่อนเดี๋ยวเขา
อ่าโอเค ที่อยู่ในพื้นที่
เอ้ยต้อง
เนี่ยครับ
กรุงเทพมหานคร
ระวังนะเออ
เนี่ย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 เดิมทีเป็นคลองเนี่ยถมหมดละ
อ๋อ
ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เนี่ยเป็นคลองเนี่ยขอเห็นชัด
ไม่แต่แนวเขตที่ดินมันอยู่ตรงไหนไม่รู้
ๆไม่มีไงทำรังวัดไม่ได้เพราะมันเป็นน้ำหมด
อ่าไม่ไม่มีแนวเขตอ่า ทีนี้ไปดูไปดูจุด
ทำไมตามโฉนดอะ
ก็
จุด
ตามโฉนด
ก็ก็
ที่น้ำไหลออกดู
ก็นั่นเดี๋ยวหาไม่ได้ไงเขาเขาพยายามจะทางรังวัดแล้วเขายกเลิกไป
ตามตามโฉนดมันมันมีไม่เหรอ เขากำลังรังวัดอยู่นี่เขาบอก
เขาทำไม่ได้ทำไม่ได้
เออไม่มีไม่มีการรังวัดไง
ไม่มีหมุดชี้หมุดไม่ได้ไง
แล้วไม่มีการรังวัดแล้วมา
ไม่ใช่กำลังทำนะทำแล้วแต่ทำไม่ได้แล้วก็เลิกไปเลยแล้วก็ถมดินเลยไม่สนใจแล้ว
ครับ โอเคโอเคคน
เออ
คนเข้ามาเต็มนะป้านะอ่าร้องเรียนได้โอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยกำลังร้องเรียนอยู่เนี่ย อ้าวผู้อ้าวสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวต้องถามเขตต้องถามเขต เอาทีแรกมันมีทางเข้าทางเข้าระบายน้ำเข้าออกระหว่างบึงกับคลอง วังใหญ่นะครับ ปรากฏว่าถูก ถมเป็นที่เรียบร้อย
ถมแล้วบล็อกน้ำหมดน้ำไม่มีที่ไปนะตอนนี้
อ่าทำให้คลองน้ำ เดิมน้ำเป็นผืนเดียวกันระหว่าง
ปกติสำนักระบายน้ำต้องดูว่าน้ำจะระบายยังไงสามล้านคิว
ต่อไปนี่ มันก็จะ น้ำไม่มีที่ไปมันก็จะเอ่อมาท่วม
นี่เขาปิดหมดแล้วที่แรกมันเป็นทางน้ำ
ไม่ไม่น้ำนี่มันก็อ่ะเดี๋ยวต้องดูไหม
ท่านว่านี่มันเป็นคลองน้ำคลองสาธารณะเชื่อมกับคลองวังใหม่แล้ว
มาดูตรงนี้ก่อนโอเค
แต่เขาถมแล้วเนี่ยเขาเพิ่งถมเนี่ย
คือตรงนี้
แล้วตีรั้วเลย
ตรงนี้คือ
ตรงนี้เข้าใจว่ามีโฉนดเป็นของเอกชนนะพี่ต้องดูดีๆกันนะก็คือ
อ่า
ก็ก็ถูกถูก
พูดต้องต้องต้องระวังนิดนึงคือในแง่ว่ามันเป็นเอกชนหรือเปล่า
เออ
ถูก
โฉนดมี
อ่า
โอเค
ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคทีนี้เมื่อโฉนดมีของเองก็ต้องก็ต้องมีการรังวัดก็ต้องมีหมุดใช่ไหมครับ
แต่รังวัดไม่ได้
อ่าทีนี้ไม่มีการรังวัด อ่ามีการรังวัดไหม แล้วก็มีการอนุมัติข้ามให้สร้างสะพานได้ยังไง
อะไรนะ กำลังยังวัดอยู่กำลังวัดอยู่
แล้วก็มีฝุ่น เข้าบ้านเรือนราษฎรไม่มีการกั้นสแลนอะไรเลย
รังวัดไม่ได้นะท่านเขาเคยเคยมีหนังสือมาจะขอรังวัดแล้วเสร็จแล้วก็ยกเลิกไป
อันนี้ไม่รู้อันนี้
อันนี้อันนี้ท่านท่านตรงนี้นะ
บัดนี้เล่าให้ฟัง
โอเค
เนี่ยเชื่อมกับคลองหมดแล้วเพิ่งถมมันเนี่ย
อันนี้เป็นเป็น เป็นร่องน้ำที่เชื่อมระหว่าง บึงน้ำมันใหญ่กับคลองวังใหญ่
โยธาโยธา
ทีนี้ท่านเจ้าที่เขตท่านเนี่ยไปแนะนำผู้รับเหมาให้ให้เอาอะไรมากั้น
ไม่ให้น้ำไหล
บอกว่า ไม่ไม่ให้ขยะออก แล้วเนี่ยกั้นไปกั้นมาเนี่ยเอาดินถมหมดเลยทีนี้มันก็ น้ำไม่มีการระบายเลยต่อไปน้ำมันก็จะเน่า
เดี๋ยวจะพาท่านไปดูที่คลอยท่อระบายน้ำที่ยืนยันว่าเป็นที่สาธารณะ
อ่า
จะมีอยู่ในตรงที่เขาที่กทมดูดน้ำไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยอยู่ฝั่งนี่ตรงไปอีกประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
นี่ท่านท่านถามโยธาก่อนได้ไหม
เนี่ยคณิต
ว่าว่าหลักหมุดอะไรอยู่ไหนอะไรเงี้ย
เขากำลังรังวัดอยู่มั้งเมื่อกี้
เออ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ถ้ากำลังรังวัดอยู่จะมาถมไม่ได้
อยู่
มันต้องรังวัด
ว่าไง
เขารังวัดอยู่
ก่อน
เขา
ครับ
อ่า
รังวัดแล้ว
เออ
อ่าได้รังวัดหรือยังครับเสร็จสิ้นหรือยัง
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยแนวแนวหลักหมุดเขา
อันไหน ไม่ไม่แล้วไหนหมุดอยู่ไหนฮะหมุด
ที่เอารั้วมา หมุดมันจมไปแล้วครับ
เอาเหมือนท่าน อันนี้การการที่จะดำเนินการเนี่ยมันต้อง ถูกต้องตามกฎหมายก่อน
ถ้าไม่มีรังวัดไม่ได้ทำไม่
แล้ว
แล้วก็ฟังท่านไปละฟังไป
ได้นะ อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
ครับครับเขาเขาเขาขอรังวัดที่ดินไปเมื่อกลางปีที่แล้วครับท่าน
แล้ว
ใช่แต่ก็ไม่เจอหมุดไง
ครับ ครับ
ปลายปีเขายังนัดเจ้าของที่ดินนี่หลังเนี้ยหลังนี้
ให้เขายังรัดและตอนนี้ยังรังวัดไม่ไม่ครบถ้วนครับ ยังได้บางส่วนครับ
อ่า โอเคยังเอารังวัดไม่ครบถ้วนก็แสดงว่ายังไม่
ครับเพราะว่าก็มีบางหลังก็ยังไม่ยอม
ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายการรังวัดยังไม่
ยอมไม่ยอมเซ็นอะไรเงี้ยนะครับ
พฤศจิกายังเขายังคัดค้านอยู่
ถูก นะท่านท่านผู้ว่า
ครับครับบางหลังก็ไม่โอเค
พี่พี่ชัชชาติ ทีนี้
ให้ผมมาฟังผมมาฟัง
พี่ดู เอาท่านท่านฟังนะแล้วถามเขตว่าเขตอนุมัติได้สร้างสะพานเหล็กได้ไง
คือ เออ
เพื่อเข้ามาเอารถมาถมที่
ใครใครใครเป็นคนอนุมัติอ่ะ
ก็ต้องมีเขามีไอ้
เออ ครับครับ ก็อนุมัติตามพรบควบคุมอาคารครับท่านครับ
ขั้นตอนอยู่มั้ง ตามพาไปเดินดูหน่อยป่ะ
ครับ
ไป
ครับ
มันสำคัญที่มันไอ้มันมาถมไอ้ตรงที่มันทะลุกับคลองเนี่ย
เออเนี่ย
มันจะทำให้
เมื่อกี้เรียนท่านผู้ว่าแล้วมันเชื่อมคลอง
ในบึงเนี่ย มันจะทำให้บึงเนี่ยน้ำเสียและน้ำเน่านะครับ
มันเป็นที่บึงน้ำสาธารณะไปแล้วครับ
ครับ มันเสียแล้วมันทะลุกันเลย
สี่สิบปีเราใช้พื้นที่นี้
โอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยอยู่ที่นี่มาสี่สิบปีแล้วพาไปชี้เดี๋ยวพาไปชี้ท่าน
ครับผม
โอเค
ไปครับไป
ผอบอกว่าไม่มีท่อระบายน้ำ จริงๆมีท่อระบาย
แต่ก็ต้องการนะไหมผมก็ต้องการ
อ่าอ่า ต่อไปแถวนี้ท่วม
แต่น้ำปกติมันก็ไม่ได้เก็บอยู่แล้วเพราะมันเต็มไง
ใช่มันเป็นแก้มลิงที่ดีที่สุด
ไม่ไม่ไม่มันต้องพูดความจริงว่าจริงแล้วมันก็ไม่ต่างกับถมอ่ะเพราะว่าน้ำมันมันอยู่อย่างนี้มันก็เพิ่มไม่ได้
เออ
คือมันไม่มีการ regulate มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบมีถูดดูดน้ำออกพร่องน้ำไม่มีไม่มีการพร่องน้ำ
ถ้าเวลาหน้าแล้งจะเห็นนะท่านว่ามันคลองมันวิ่งสวนเชื่อมกัน
เข้าใจเข้าใจแต่แค่ว่ามันไม่ได้พร่องไงถ้าเกิดเป็นแก้มลิงสมมติเราเป็นแก้มลิงเนี่ยเรามีการดูดน้ำออกนะ
เออเออ
พร่องพอน้ำฝนมาเอานี่รับอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงช่วงน้ำท่วมเราไม่มีผลกระทบตรงนี้เลยเชื่อไหม
ประมาณนั้น
เพราะไอ้แก้มลิงใหญ่เนี่ยรับไว้ คนแถวนี้ไม่ท่วมท่านผู้ว่าไปเช็คได้ห้าสี่ไม่มีเลย
ป้าอยู่ไหนจ๊ะ
อ่าป้าอยู่ไหน
อยู่ตรง
อ่า
อืม
แยกห้าเจ็ดทับสอง
อยู่ข้างโน้นข้างโน้นเหรออยู่ริมบึงเปล่า
อ้าว
อยู่ติดคลองบ
คณิตลูกน้องอยู่ไหน
อ๋อ
คณิต
มันแสงแสงมันแสงเป็นไง
อ่ะโอเคไม่เป็นไรพี่ยืนแล้วก็ยืนเถอะไป
อ่ะ
อ้าว
ไป
โอเคก็ยื่นท่านผู้ว่านะครับวันนี้มา
ไปเออครับ
อ้าว อ่าพูดเลย
ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ว่าที่กรุณามาตรวจพื้นที่จริง และมารับเรื่องราวร้องทุกข์เป็นทุกข์ของชาวบ้านของชุมชนเมืองจริงๆ
ครับผม
เพราะในบึงน้ำสาธารณะแห่งนี้เนี่ยมันเชื่อมกับคลองแล้ว
ครับผม
แต่ตอนนี้ถมไปแล้วก็เลยมองไม่ออก แต่ความเป็นจริง สี่สิบ กว่าปีนั่นก็คือความจริง
อ่า
นอกนั้นเราภาพเราเน้นภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งโกหกไม่ได้ เป็นภาพคลองเนื้อเดียวกันภาพถ่ายดาวเทียมอยู่ในนี้ครับ
ครับผม
เป็นหลักฐานมาสี่สิบปีชีวิตมันอยู่ก็ฝากท่านผู้ว่าได้กรุณาดูแล
ขอบคุณนะครับ แต่ก่อนมันไม่ใช่แต่ก่อนไม่ใช่บึง เป็นที่ที่ปกติ
เข้าใจเขาเขาขุดดินไปขายครับสมัยก่อนสมัยยาวนาน
อ่าเขาขุดดินไปขายคือแต่ก่อนเป็นที่ที่เอกชน
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
แต่ก่อนก็คือมีโฉนด
แล้วก็มีใครมามา
แล้วก็มาขุดดินไปขาย
เคลมสิทธิ์ไม่มีใครมาเคลมสิทธิ์สี่สิบกว่าปีแล้ว
โอเค ได้ครับขอบคุณครับ
ก็วิถีชีวิตขอบท่านผู้ว่าครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็อยากจะให้ระงับเป็นการชั่วคราวท่านผู้ว่าครับ
ครับผม
ครับ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าให้ระงับการถมดินเป็นการชั่วคราว
ก็ต้องดู
อ่าแล้วท่านผู้ว่า
อำนาจขอบเขตให้ดีนะกฎหมายแต่
ครับ
ดูอำนาจของกทมด้วย
พี่ก็มีวิธีต้องดูวิธีว่าจะไปที่ไหนบ้างนะ
อ่าอ่า
ครับ
เออ
พี่แดง พี่แดง
อะไรนะ
เอาเต็มตัวมา เอา
ตอนนี้ไม่มีปลากินแล้ว
อ่า
อ้าวเหรอ
ขอบคุณท่านผู้ว่าเอาฉบับที่สองฉบับที่สอง
อ้าวไกลกว่านี้
อ่ารับเอามาพี่แดงมายื่นเลยเอาถ่าย
มาจากเขตตลิ่งชันครับ
มามามาไกลจากตลิ่งชันโอ
เรื่องเรื่อง
ผล
เค
มามามา
กระทบจาก โยธาธิการครับ ไม่ให้มีการสร้างอาคารข้างบ้าน แต่ไม่ไม่ไม่ออกใบอนุญาตโดยไม่ขออนุญาตตอกเสาเข็มบ้านผมร้าวทั้งหลังตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ครับ
ร้องเรียนมาตลอด
โอเคได้ครับ
ตอนนี้ครัวพังลงมาหมดแล้ว
โอเคครับ
โอเคเอาทีนี้ฉบับที่สามครับ
มาครับ
เพราะว่าท่านผู้ว่าเป็นผู้ว่าทั้งห้าสิบเขต ผม
ได้ครับ
ผมวัชระเพชรทอง
อ่ารู้แล้วเอาเลยพี่
เป็น ลูกน้องท่านผู้ว่า
ไม่ใช่ลูกน้องเพื่อนร่วมงาน
ว่าผมวัชระเพชรอ้าวเดี๋ยวเอาเอาเอาเชิญให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน
เออเพื่อนร่วม มาไปมาอ่าไปไปไป
เอามาใส่ล้อกัน
มาท่านผู้ว่าลงนี้เลยมาลงนี้เลย
เอ้ยไม่ต้องให้ท่านว่าลองไปอะไรไปอะไรเนี่ยมา
เดี๋ยวขึ้นยากเดี๋ยวขึ้นยาก
พี่แจ็คขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่
ให้บอลไปก่อนให้บอลไปก่อน
ลงลงได้ไหม
ไม่ไม่พี่แจ็คมาเลย
ลงแล้วไม่ไม่แก่กากินขวาง
นี่หันนี่หันนี่หันออกคันนี้
เอาเธอมาเธอมา
ท่านว่าหันหน้าออก
ได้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 ไปได้ไปได้
ไม่ท่านว่าหันหน้าออกแล้วให้พี่แจ็คเข้ามายื่นนี่
มาพี่แจ๊คมา
เอามาเอา
เอามา
โอ้ท่านโอ้ท่านว่าดึงมือผมนี่
อ่า
นี่ผม ผมโอ้โหผมต้องลงคะแนนให้ท่านเขานะ ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพ
อ่า
กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์
อ่า
ในขณะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
อ่า
ผมก็ชื่นใจ วันนี้นะครับผมมาส่งหนังสือแทนพี่น้องชาวหนองแขม
<laughs> อ่า
เนื่องจากว่ามีสถานบริการ
บุ๊กไปไหนบุ๊ก
เปิดเสียงดังยามวิกาล
สกมาดิ
ชื่อร้านปักหมุด จึงขอให้ท่านได้ตรวจสอบใบอนุญาต ของสถานบริการดังกล่าวว่ามีการอนุญาตหรือไม่เพราะส่งเสียงดัง
สกมาทุรบหนึ่ง
ครับผมอยู่ถนนอะไรนะครับถนนไหนนะครับ
ทั้งคืน นะเขตหนองแขมครับ
โอเคครับ
เรียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
ได้ครับได้ครับมี
อืม
ส่งให้ท่านหนึ่งเรื่อง
รายละเอียดนะโอเค
อืม
เรื่องที่สองชาวหมู่บ้านทวีทองซอยร้อยเพชรเกษมร้อยสิบแผงหนองข้าวผู้เขตหนองแขม
อืม
ก็ร้องเรียนท่านกรณีขอให้
อืม
ไปลอกท่อ
เอารถดูดเลนไปลอกท่อในหมู่บ้านดังกล่าวซึ่งท่านได้เมตตาไปลอกให้แล้วหนึ่งครั้ง
โอเค ครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทีนี้ทีนี้
ได้ครับแล้วจะ ลอกเพิ่ม
เขาขอทั้งหมู่บ้าน
โอเคโอเค
ท่านจะส่งไปเมื่อไหร่ก็บอก
ได้ครับ
ครับเรื่องที่เรื่องที่สามเรื่องเมื่อเช้านี้ได้ลงไปในโลกออนไลน์แล้วคือปัญหาของสนามหลวงสอง
ครับผม
ปรากฏว่า
มา
มีทั้งนกทั้งหนูแมลงสาบเต็มไปหมดต้องการให้ท่านผู้ว่าไปช่วยปรับปรุงหน่อยแม้ทั้งป้ายของสนามหลวงสอง
สั่งไปแล้วครับ ครับผม
ก็มันก็พังลงมา
มันทรุดโทรมจากช่วงโควิดมันคนน้อยมากครับเดี๋ยวดูให้ครับ
ทรุดโทรม ใช่ ก็ แม่ค้า เขาฝากบอกว่าท่านผู้ว่าว่างเมื่อไหร่ไปหาแม่ค้าพ่อค้าสนามหลวงสอง
ได้ครับได้ครับ โอเคครับ
เขตทวีวัฒนาสักนิดหนึ่ง
ได้ครับ
ครับเรื่องต่อมา เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ขออนุญาตท่านข้าราชการนะครับคือปัญหาการเรียกรับสวย
ครับ ครับ
ทั้งเขตโยธาทั้งฝ่ายโยธาและเทศกิจซึ่งผมได้ไปส่งหนังสือถึงท่านแล้ว
ครับ ครับผม
ก็อยากให้
ส่งเมื่อไหร่นะ
ส่งหนังสือถึงท่านเมื่อสองสัปดาห์แล้ว
อ๋อครับครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านผู้ว่าไม่ได้รับจดหมายเพราะผมส่งทำ
อ๋อมีรายละเอียดไหม
มีรายละเอียดครับ
ครับเดี๋ยวดูให้ครับ
ผมอยากให้การเรียกรับนะครับเรียกรับใต้โต๊ะไม่ว่าจะเป็นขอแบบบ้านหรือว่าฝ่ายโยธาหรือเทศกิจให้หมดไปทุกเขตตามนโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
ครับผม โอเคครับยินดีครับ
และขอให้ กรุงเทพมหานครเป็นเขตปลอดคอร์รัปชันเขตปลอดสวย
ได้ครับ ทั้ง ทั้งประเทศเลย
เอาเอากรุงเทพก่อน
ช่วยกัน
ขอจับมือ
ขอบคุณครับ
เอาสัญญานะครับ
ขอบคุณครับมาขอบคุณครับมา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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
ขอซองได้ไหม
ซองเดี๋ยวผมฉีกตรงนี้ก่อนเพราะว่า
ต้องเก็บอ๋อต้องใช้อ๋อมีข้อมูลลับเหรอ
มีข้อข้อมูลมีโน้ต
โอเคโอเคโอเค
โอเค
อ่าท่านว่า
ว่า
กราบขอบพระคุณครับ
ขอเจ้าบ้านขอเจ้า
อันนี้
อ่า
บ้าน
อันนี้เขาอยู่ในพื้นที่นี้สี่สิบกว่าปีที่จะพาไปชี้
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อระบาย
ท่อน้ำระบายสาธารณะ
ครับ
ที่ยืนยันว่าเป็นที่นี้เป็นที่สาธารณะ
ครับผม
ทีนี้เป็นทุกข์ของทุกข์ของเ
อันนี้เขามีเรื่องอะไรจะต้อง
ครับ
อ่า
จ้าบ้านเลยฮะ
ครับครับ
อ่า
เป็นของพฤกษชาติเลยฮะ
ครับ ได้ครับ
อ่าโอเค
หลายคดีเลยครับ
โอเคครับ
มีพฤกษชาติเคซีเลควิวแล้วก็ชัยพฤกษ์ครับ
ครับครับ
อัน
โอเคไป
ในพื้นที่นี้
นี้ของพฤกษชาติเลยตอนนี้ไฟดับด้วย
แต่เคซีก็มีอีกเลขหนึ่งใช่ไหม
ท่านท่าน
ครับ
ทำไม
มี
อ่ามาดิ
เอาสกมัทุรส
มามา
เอ๊ะใครเราก็เจอกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่เจอแล้วที่ไปที่ไปพบท่านผู้ว่าไง
เจอแล้วเจอแล้ว อ่าท่านผู้ว่า
โอเคขอขอบคุณท่านสกมัทุรสเบน
อ่า
ซึ่งเป็น
เบนเบน
เบน
อืม
ซึ่งเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
อ่า
เขต สะพานสูงนะครับซึ่งได้มาร่วม
ไปโอเค ไปเดิน
รับฟังปัญหาของพี่น้อง
ครับ ได้ครับ
พร้อมกับท่านผู้ว่า
มานะสกมาอยู่นี่แล้วสกเขาสกเขาเข้าใจงานอยู่แล้ว
มา
อ่ะไป
พี่ครับเชิญครับเชิญครับเชิญมา
เอามามาเร็ว มามาพี่แจ็คมา
มามา
เฮ้ยให้ไปไหนอ่ะอ๋อโอเค
เอามามาพี่เชิญครับเชิญเชิญ
เอาเอายกยกไล่ท่านผู้ว่าหน่อย
โอเค เฮ้ยเป็นไรด้วยกันเองเป็นไรผมล่ะ
แล้วเอาอย่างนี้แล้วเราเอาเอายกยกเอาเอา
ไม่ได้ไม่ได้ เอา ไล่ท่านผู้ว่าหน่อย
อ่ะกดเรียกพวกมา
เอาเราเชียร์หน่อย
ช่วยกัน
เอาวันนี้เชียร์
ช่วยกันครับช่วยกัน
วันหน้าก็เชียร์พี่
มา โอเค
เอาทีนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกำปั้นหน่อยชูกำปั้นว่าเราสู้จริงเอา
ฝากความ ฝากความเคารพลึกถึงท่านคุณแม่
นะ
เอาหนึ่งสองสาม
ด้วยนะ
ได้ครับ
ชูกำปั้นชูกำปั้นเอา
ไม่เจอลุงนะ
จะไปสู้ใครเนี่ย
เอาสู้กับความไม่เป็นธรรมเอา
อ้าว อ้าว
เอา
นี่อย่างเงี้ยสี่สิบปีบ้างหลังอย่างเงี้ย
ใช่สี่ห้าสิบปีอย่างเงี้ยแหละ
ดูหน้าต่างอะนะ
บ้านเสนาลิงเสนาลิง
เออ
สวัสดีครับ เออถนนก็กว้างขวางนี่นะ
ข้างขวาง
ไม่ท่วมนะนี่
ไม่ท่วมเลยปีห้าสี่ที่น้ำท่วมหนักอะเราไม่มีเลยพื้นที่นี้แห้งสนิทเพราะว่าแก้มเลงใหญ่ หูกระจงไงท่านผู้ว่าเออหูกระจง
เออ เชฟมันสวยดีนะ
ขออนุญาตถ่ายรูปกับผู้ว่าหน้าบ้าน
โอ้บ้านสวยเลย
เป็นเกียรติครับ
นี่สวยกี่ปีแล้วตอนนี้
หูกระจงเนี่ย
สวยมากเลย
ปีแล้วค่ะ
เชิญครับ
แค่สิบกว่าปีผมยังก็กว่าเลยเนี่ย อ่ะ
อยู่มาสี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ร่มเย็นดีนะ ขอบคุณ
หูกระจงมันร่มรื่น
สวยดีนะ
ไป
สถาปนิกอย่างเงี้ย
เออน้องชายเป็นสถาปนิก
เออ
กี่ปีก่อนนะ
เฮ้
ยเด็กอยู่เลยป่ะ เจอที่ไหนเนี่ย
เจอที่ ที่ปิดไปแล้วที่ไหนนะหัวลำโพง
อ๋อยังไม่ปิดนะหัวลำโพงยังเปิดนะ
เออเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้
เออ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 อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวก็ถ่ายนี่ด้วย ถ่ายที่บ้านด้วยเนี่ย
จะให้ถ่ายหลังบ้านใช่ไหม background หลังบ้านใช่ไหม
เนี่ย
ครับ
ชั้นไหนแล้ว
มมสี่ครับ
ถ่ายเนี่ย
ได้เอาถ่ายนี่ก่อนมา ขอบคุณนะครับมาถ่ายหน้าบ้านได้
หน้าบ้านได้ค่ะ
มามามา
พี่เดี๋ยวกดกดให้ไหมครับ
ขอบคุณนะบ้านนี้
ลูกหลานเยอะ
ไม่คุณพ่อเลยนี่
ค่ะนี่นี่พ่อนี่นี่หลานนี่หลาน
ไม่ลูกตัวโตกว่าพ่อเลย
ขออนุญาตนะครับ
ดี
ครับครับ
ขอบคุณนะ
เรียบร้อยครับ
มารอพบผู้ว่าเนี่ย
ความเจริญมาถึงไง อันนี้ต่อ
ดีครับ
ก่อสร้างสายสีส้มมั้งสวัสดีครับ
ขอบคุณชัชชาติมากๆเลยนะคะ
พาไปดูเลย
ได้จ้ะได้จ้ะ
คนแก่หัวจะแตกตายอยู่แล้วก็เดินเย็นๆสงสารเด็กสงสารเด็ก
นี่เป็นลานเลย
บอกบอกผู้ว่าเลยครับบอกผู้ว่าเลย บอกได้เลยครับ บอกผู้ว่าได้เลย
อันนี้เป็นสาธารณะยังเนี่ย ถือว่าเป็นของ
เป็นแล้วครับเป็น
เป็นนายกสาธารณะเหรอ
เป็นนายกน้ำแล้วฮะ
ยกเป็นสาธารณะใช่ไหม
ท่านให้เกียรติจัดการเลย
มีงบมาปรับปรุง
ลานกีฬาครับ โอเคเอาเลยเออเอาเลย
อันนี้เป็นลานกีฬา
โอเคครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวดูให้ครับ
สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ
โอ้โห
ขาดเหลือเท่าไหร่
ก็ทำลานกีฬาใหม่
สวนสิบห้านาที
เออทำสิบห้านาทีเพิ่ม ดีครับ
เครื่องออกกำลังกายของผู้สูงอายุด้วยค่ะ อ่าที่เราต้องการ
ของผู้สูงอายุควรจะมี
โอเคมีแล้วนะ
ใช่
เรียบร้อยครับ
รอตั้งไปแล้วใช่ไหม
ติดติดติดป้ายไว้แล้วติดป้ายไว้แล้วติดป้ายไว้แล้ว
ได้นะเดี๋ยวก็รอทำจัดซื้อจัดจ้างต้องตามระเบียบสองเดือนมั้ย
ประมาณประมาณ
เงินมีแล้ว
ครับ
เงินเนื้อเหรอ
ขอเครื่อง
โอ้โหดิ
ขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้าง
นี่เขาสกเขาเร็วอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรครับรอต้องให้รอบคอบเดี๋ยว คือราชการมันต้องมีระเบียบไงไปจิ้มมาไม่ได้ต้องมีประมูลมีอะไรเงี้ย เห็นใจหน่อย
ชาวบ้าน
เห็นใจคนทำงานหน่อย
ชาวบ้านขอ advance ไปก่อนแล้วก็มาคืน
ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายอันตรายอันตราย แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับนะ
ปอดของปอดของซอยนี่เลยนะ
ครับผม
เออ น้ำฝนมาตลอด มันเป็นอะไรที่
ได้ครับ
ที่เหลือเชื่อ
เออนี่มาสร้างนี่มันตั้งแต่สมัยแรกเลยไหมเนี่ย
โอ้นานเลยใช่ไหม
เคยขอดูไหมครับ
ไม่ไปที่บึงกลุ่มมินบุรีอ่ะ
อันนี้น่าจะนานเหมือนกันนะเนี่ยปีไหนเนี่ย
ลองดูดิ
นี่เพิ่งติดไม่เท่าไหร่ไม่กี่ปีนี่แหละกล้องพวกนี้
ไม่ work เลย
ไม่ work
เดี๋ยวรายงานผอเขตเลยเฮ้ยผอเขตท่านอยู่นี่ตรงนี้
ไปดูคุณภาพหน่อย
ซอยนี้ก็ถือว่าเจริญใช้ได้ฮะ นี่นี่อันนี้ที่เขาใช้กมใช้สูบน้ำไปรดต้นไม้ ผอเชิญนะผอ ซอยไหนคุณคณิต นี่เนี่ยอันเนี้ย ของเขตช่วย ดูแลหน่อย มันแหว่งนิดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวให้เช็คนิดนึงว่าใช่สาธารณะ
สาธารณะแน่เขายกไม่งั้นทำจัดสรรไม่ได้เนี่ยเจ้าของโครงการเขาบอกเนี่ย เอามาด้วยดีได้เห็นข้อมูล เนี่ยแต่เขาค่อยหาปงหาปลาเนี่ย
ใครพ่ออยู่นู่น ไม่ใช่แล้วทำอะไร จะไปฝั่งนู้น ว่ายน้ำเป็นป่ะเนี่ย เอออย่าไปลงเรือนะไม่เอานะ
ลึกตั้งยี่สิบห้าเมตรเนี่ยตรงสุดลึกอ่ะ
ลุงลุงลุงชี้ท่ออีกทีลุง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ได้ปลาไหมเนี่ยน้อง ปลาอะไรเนี่ย โอ้โห ไปกินอะไรนี่แกงส้มเหรอ
คุณคณิตตรงไหนคุณคณิต
นี่ไง นี่ไง
น้องถ่าย
ไอ้ถ่ายปลาหน่อยเนี่ยเขาเก็บปลาได้ เช่เช่ ระวัง เช่ถ่ายปลาด้วยที่เขาเก็บเปิดเปิดให้ดูนิดได้ไหมฮะ
มันแหนมนะรถหนามโอ้โหนี่ทำไมต้องรถหนาม
เอาเอาชี้ชี้ท่ออะไรชี้ท่อลุง
ไปจ่ายข้างๆเลยกล้องไปใกล้ๆเลย คณิตคณิตหลบหน่อยวินิตคุณวินิตหลบหน่อย เดี๋ยวเขาซูมได้
ไม่ไปแล้ว
อ่า
งอนแล้ว
ปกติได้ปลาวันเยอะไหม คุณฮะ ปลาได้วันเยอะไหม
โอเค
เอ่อได้ทุกวันเลยเหรอ ชุมไหมที่นี่ชุมไหมปลาเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับ
ปลานิลครับปลานิลปลา
เนี่ยถ่ายถ่ายปลาเนี่ยเนี่ยเขาเก็บได้เนี่ยตกปลาเนี่ย
มีปลาอย่างอื่นไหม
ตอนนี้เป็นได้แต่ปลานิล
แล้วตอนนี้เป็นไงมันกระทบเยอะไหมเนี่ยมาถมอย่างเงี้ย โอเค ให้เขาเก็บภาพ เก็บ
เรียนเก่งไหม
เก่งไหมคะ
เกรดเท่าไหร่เนี่ย เกรดสี่
<laughs>
เก่งกว่าลุงอีก
อันนี้ที่มาก็ผู้ว่าเห็นแล้วเป็นลำน้ำสาธารณะ
เฮ้ยไม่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 ได้นะผมต้องฟังก่อนนะ
เออเออโอเคโอเค
ต้องฟังพี่ลูกค้าเหรอ มาทุกวันนี้
ครับมาทุกวันครับอาจารย์ครับ
ดีๆเลย
เนี่ยของ
ขอบคุณมาก
เนี่ยของพี่ตังก็ขอบคุณท่านผู้ว่าดิ
ท่านวัชระอยู่ไหนอ้าว
อ่าวัชระ
ผมไปพี่ผมไป
เอามามารุ่นกันหน่อยหน้ารถท่านเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นทะเบียนรถผมเดี๋ยวแจ้งหวย
โอเคโอเคเดี๋ยวเขารู้มา
เอามาอีกทีอีกพี่มา
มาเชิญเชิญมา
มาภาพ
ต้องวาง strategy
ผอมาด้วยเนี่ยผอมาผอมา
ท่านผอ
ผอมายืนนี่เลยครับเชิญเชิญเชิญผอมา
คือต้องเอากฎหมายนำนะพี่
เข้าใจ
ต้องเอากฎหมายนำ
ก็เนี่ยก็พยายามสู้ทุกกฎหมายทุกทุกมุมมิติแล้วเนี่ย
มีสองฝั่งอ่ะพุ่งตรงนะ
เออ
เอ้าใครทำ
ไม่เป็นไร
อ้าว
แต่ว่าถ้ากฎหมายแล้วมันมันก็น่าจะเป็นไปได้นะ
ไม่ได้กฎหมายก็
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ครับครับ จริงลูกเขาอยากมาถ่ายรูปผมมากเลยกับผู้ว่า
เจอกัน
เดี๋ยวน่าเจอกันที่ศาลาว่าการ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีเด็กโรงเรียนอะไรเนี่ยเหรอ มันขาดทั้งกรุงเทพประมาณแสนแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันดวงแต่ใกล้แล้วจะหมดแล้ว
ท่านว่า เดี๋ยวขออีกภาพหนึ่ง เค ซี เล็กวิวหน่อย มา
นี่แก้นะหมอเขต
ได้ติด เค ซี เล็กวิวหน่อยท่านว่ามามา แจ็คมา
ให้โยโยธาไฟดับอ่ะ เอ๊ะเราทำใช่ไหมโยธาทำใช่ไหม
อ่ะเบนมาใช่มาเบน
มา เค ซี อ้าว
เห็น เค ซี นะยิงเลยนะ
โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ต้องมองข้ามไปได้ไงวะ เลขาคนสำคัญ
อ่าครับเรียบร้อยพี่
ยินดีขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
อีกสักสองอาทิตย์เนาะ
ถ้าถ้าที่กั้นทางน้ำไม่ให้มันเชื่อมกันอ่ะ
เดี๋ยวดูให้
อ่ามันมันควรจะให้ให้น้ำมันได้ระบายถ่ายเทมันจะน้ำมัน
เรื่องของสำนักระบายน้ำพวก
อ่าท่าน
มาอยู่แล้วดูเขาเห็นภาพแล้วเดี๋ยวคุยกันได้ได้ได้ต้องดูให้ละเอียด
สาธุ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนี่
ขอบคุณมาก
ฝากกราบระลึกถึงคุณแม่ด้วย
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราพี่ไปหา
ได้ได้ได้
ไป
เรื่องอยู่นี่หมดแล้วพี่เดี๋ยวดูให้
จัดการหน่อย ดึงเรื่องสำนักระบายน้ำต้องเข้ามาดูแล
เขต
เออ ท่านผอรับทราบหมดแล้ว
ครับ
ได้ได้ แต่นี่ยืนยันคนดี
โอเค
พอเข้ามารับหน้าที่ไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยอันนี้ต้อง
เรื่องมัน
ถ้ามีปัญหาต้องการมันไม่เกี่ยว
มันยาวมากพี่
ไม่อนุมัติก่อนที่ผอเขาจะมารับตำแหน่งไม่เกี่ยวกัน ต้องการออกไปเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ